สวัสดีครับ กับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้เนี่ยคือ แปด ปีลุงตู่ มีคนบ่นว่านานไป เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ไม่ธรรมดานะครับ ถ้ามองว่าลุงตู่เป็นนายกเผด็จการทหารเบ็ดเสร็จแล้วก็บริหารประเทศมานานถึง แปด ปีเนี่ยไม่ธรรมดาคือถ้าเป็นอย่างนั้นในประเทศไทย มันต้องมีอะไรบกพร่องสักอย่างหนึ่งแน่ๆนะครับ โลกยุคใหม่ประชาชนที่สามารถที่จะแสดงออกผ่านโซเชียลแทบจะไร้ขีดจำกัดอยู่แล้วนะครับการที่มีผู้นำเผด็จการอยู่ในอำนาจและก็ใช้อำนาจอย่างเผด็จการนั้นต่อเนื่องยาวนาน ดูแล้วมันเป็นอะไรที่มันขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงนะครับเผด็จการนี่แทบจะไม่มีที่ยืนในโลกเช่นกรณีของรัฐบาลทหารเมียนมาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย นักวิชาการเองก็น่าจะศึกษานะครับแล้วก็ไปทำวิจัยดูว่ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยสามารถอยู่ในโลกที่คนรุ่นใหม่ บอกว่าเสรีภาพคือชีวิต เขาอยู่มาได้ยังไง มีความผิดปกติในความเป็นเผด็จการอะไรหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่าประชาธิปไตยมันผิดพลาดกันแน่ ฝ่ายซ้ายอ่อนแอหรือว่าฝ่ายขวาเนี่ยมีพลังมากกว่า แต่เอาละครับถ้าจะมองกันในแง่ของสถานการณ์โลกเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดปกติที่ต้องค้นหากันเพราะว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับจะซ้ายจะขวาเป็นเรื่องของความรู้สึกของคนบางกลุ่มเท่านั้นที่เอาอดีตของตัวเองเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการตัดสินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แม้กระทั่งเผด็จการก็ตามแล้วก็ประชาธิปไตยก็ตามทุกวันนี้ก็ยังผิดฝาผิดตัวกันอยู่นะครับเผด็จการเทียมก็มีประชาธิปไตยปลอมก็มีนี่แหละครับคือความจริงที่การเมืองไทยเราเป็นอยู่ณเวลานี้ ก็ตามที่รับรู้กันนะครับว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยถูกมองว่าเป็นพวกเผด็จการสืบทอดอำนาจส่วนฝ่ายค้านเองเขาก็ยกยอตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แล้วก็อ้างว่าทำเพื่อประชาชนแต่กลับมีพฤติกรรมฝักใฝ่เผด็จการชัดๆเช่น กรณีพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสนอแก้กฎหมายพรรคการเมืองให้บุคคลภายนอกเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกแซงพรรคการเมืองได้ หลับตาก็อ่านออกแล้วครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขียนมาเพื่อทักษิณเท่านั้นแหละครับ คำถามคือแล้วมันจะเป็นประชาธิปไตยตรงไหน ก็แค่เปิดทางให้เจ้าของพรรคเนี่ยเข้ามาคุมพรรคอย่างถูกกฎหมายแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเลยนะครับ ทีนี้มีประเด็นร้อนที่ต้องพูดถึงกันคืออย่างนี้ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ช่อพรรณิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าได้เข้าร่วมเสวนาในหัวข้อไทย Politics Update Polls Players Prospect ของสถาบันศึกษาความมั่นคงและนานาชาติ หรือว่า ไอ เอส ไอ เอส คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ช่อเนี่ยไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การเมืองไทยในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งทั่วไปแล้วก็การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่คาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับ ช่อบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลอยลำเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อง่ายดายในการเลือกตั้งครั้งหน้าสักเท่าไหร่นัก ประยุทธ์บริหารประเทศมานานมากและนานเกินไปแล้ว ประยุทธ์บริหารประเทศมาแปดปีแล้วเป็นการบริหารประเทศมาผิดทาง ทำให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในส่วนต่างๆมากมายแล้วก็มีการบิดกฎหมายต่างๆเพื่อสนับสนุนรัฐบาลประยุทธ์ นี่เป็นเหตุผลให้คนเนี่ยเรียกร้องการเลือกตั้งกันมากขึ้น การเลือกตั้งครั้งหน้าพลเอกประยุทธ์น่าจะจบไม่สวยนักเพราะถ้าหากว่าดูตามการแบ่งเขตใหม่ในกรุงเทพมหานครจะมีถึง สามสิบสาม เขต ด้วยกัน สามสิบสาม เขตก็หมายความว่าถ้าใครสามารถครองพื้นที่กทมได้เนี่ยก็จะได้เก้าอี้สสไปได้เป็นจำนวนมากพอสมควรซึ่ง พรรคพลังประชารัฐไม่น่าจะสามารถครองพื้นที่กทมได้มากหากมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครใครชนะไปเนี่ยก็มีโอกาสสร้างโมเมนตัมส่งต่อให้ได้เก้าอี้สสในกทมด้วยซึ่งคราวนี้ก็เชื่อว่าผู้สมัครจากฟากประชาธิปไตยจะชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ช่อเขาว่าอย่างนี้นะครับ ก็ ช่อก็พูดถูกครับถ้าว่ากันตามฟอร์มขณะนี้เนี่ยชัชชาติมาแรง แต่ว่าเลือกตั้งสสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็ได้นะครับช่อน่าจะเกิดทันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าย้อนไปได้ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่อภิรักษ์โกศโยธินจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่ากทม และในขณะนั้นถ้าจำกันได้พื้นที่เลือกตั้งในกทมเป็นของพรรคไทยรักไทยนะครับ เพราะว่าการเลือกตั้งสสในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยประชาธิปัตย์แทบจะสูญพันธุ์ไปจากกทมด้วยซ้ำไปคือได้มาแค่แปดคนจากสามสิบเจ็ดเขตเลือกตั้งที่เหลือเนี่ยเป็นของพรรคไทยรักไทย ทีนี้กลับกัน หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่ากทมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในขณะที่การเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเกิดก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับประชาธิปัตย์ก็สามารถที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในสนามกทมด้วยการกวาดเก้าอี้สสไปถึง ยี่สิบเจ็ด ที่นั่งเหลือให้กับพรรคพลังประชาชนขณะนั้นเพียง เก้า ที่นั่งเท่านั้น ช่วงเวลานั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ชนะทั้งสนามเล็กแล้วก็ชนะทั้งสนามใหญ่เพราะฉะนั้น จะยังสรุปอะไรไม่ได้หรอกครับมันก็คล้ายกับกรณีของคณะก้าวหน้าที่แพ้การเลือกตั้งท้องถิ่นทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.ทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าอบต.แพ้อย่างราบคาบนั่นแหละครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็แพ้เลือกตั้งซ่อมสสทุกเขตในช่วงหนึ่งปีถึงสองปีที่ผ่านมาด้วยเรียกได้ว่าแพ้ทุกสนามเลือกตั้ง แต่พรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าเนี่ยก็ยังหลงตัวเองอยู่เที่ยวไปคุยโม้โอ้อวดอยู่ตลอดเวลาว่าได้รับคะแนนนิยมจากประชาชนสูงกว่าใคร หนำซ้ำยังพยายามยัดเยียดความเชื่อให้มวลชนว่าแพ้ แพ้เพราะอำนาจรัฐเขาน่าเห็นใจเขานะครับเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยแต่ดัน ปล่อยให้เผด็จการเนี่ยครองประเทศมานานถึงแปดปีแถมยังมีทุจริตคอร์รัปชันมากมาย นี่ถ้าหากว่าพูดกันในแง่จิตสำนึกประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยก็น่าจะเอาปี๊บมาคลุมหัวกันนะครับ ประชาธิปไตยภาษาอะไรครับถึงได้ถูกเผด็จการเนี่ยขี่คอยาวนานสักขนาดนั้นเนี่ยนี่มันโลกยุคไหนกันแล้วครับ มันเป็นไปได้จริงๆเหรอครับ เว้นแต่ว่า เป็นอุปทานหมู่ อวยพวกตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็มองฝั่งตรงข้ามเนี่ยว่าเป็นเผด็จการแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ และประชาชนจำนวนมากเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นเผด็จการแต่ฝ่ายค้านต่างหากครับที่ถูกมองว่าเป็นสมุนคนโกงที่มีคำพิพากษาหลายศาลยืนยันอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้มโนเอาเองนะครับ อีกความเชื่อหนึ่งที่น่ากลัวของช่อเนี่ยก็คือการที่บอกว่าการยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของฝ่ายสนับสนุนประยุทธ์ อันนี้ขอตั้งคำถามตัวโตๆ ตั้งคำถาม ว่าฝ่ายสนับสนุนประยุทธ์เนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ พรรคการเมืองกู้เงินหัวหน้าพรรคเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับจะให้ศาลตัดสินว่าถูกครับนายใช่ครับท่านอย่างนั้นแหละครับ ประเด็นนี้มีความเป็นสากลด้วยนะครับ บทวิเคราะห์เรื่องการตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่จากมุมมองทางรัฐศาสตร์ตอนสุดท้ายของอาจารย์ชัยยันชัยพรตอนหนึ่งเนี่ยระบุเอาไว้น่าสนใจครับ อาจารย์ชัยยันบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้ากฎหมายไทยมีช่องโหว่ทำให้ต้องตีความว่าพรรคการเมืองสามารถกู้เงินหัวหน้าพรรคได้เป็นจำนวนไม่จำกัด ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องมีการแก้ไขด้วยการอุดช่องโหว่เหมือนกับในกรณีของพรรคแรงงานในสหราชอาณาจักรที่กู้เงินจากปัจเจกบุคคลแล้วก็เกิดกรณีฉาวโฉ่ขึ้นมาว่าพรรคเนี่ยมีพันธะที่จะต้องเสนอชื่อบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้ให้ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภาขุนนาง ซึ่งต่อมารัฐสภาก็ได้ออกกฎหมายมาควบคุมเพื่อปิดช่องโหว่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของพรรคการเมืองนี้แหละครับ นี่แหละครับผักกาดหอมบอกว่ามันคือหายนะนะครับที่หลายๆประเทศเนี่ยเขากลัวกันแล้วเขาก็หาทางแก้ไขกันอยู่แต่ทำไมฝ่ายประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยกลับบอกว่าแค่เรื่องยืมเงินเนี่ยเรื่องเล็ก ยืมแล้วก็คืน ก็นี่แหละครับมิน่าแหละครับลุงตู่ถึงได้อยู่มาได้ตั้งแปดปีเนี่ยครับ